ฉะนั้นเพื่อให้กระชับเวลา อาจารย์ท่านของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าจะถวายพร้อมกันเลย เอากัน ถวายผ้าป่าพร้อมกันกับถวายภัตตาหาร นะ ขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วก็เจริญพรเรียนเชิญ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็หานั่งที่ดีแล้ว นั่งเป็น นั่งแต่เช้าเนี่ย นั่งก็ได้ นั่งโต๊ะก็เจ็บแข้งเจ็บขา
เอาต่อไปเตรียมตัวเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พร้อมแล้วกราบ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ กราบ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ Sādhu. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
สาธุ
Sīlena bhogasampadā.
สาธุ
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ พร้อมใจถวายทานพร้อมกัน
เอาต้นเงินต้นยังขึ้นมาก่อน เงินขึ้นมา แต่ต้นถวาย เอาผ้า เอาต้นขึ้นมาเด้อ เอาไม่ออก เตรียมบอกผ้าอย่างนี้ เตรียมยกถือผ้า ขึ้นผ้าขาวมาถวาย ถวายพร้อมกันกับภัตตาหารเลย
ตั้งใจถวาย ผ้าป่าภัตตาหารพร้อมกันนะครับ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ปังสกุระจีวรานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุระจีวรานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร ภัตตาหาร ปัจจัยไทยทาน พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
ต่อไปตั้งใจถวายถวาย
เอา โอ้ คือเอโค
สรุปเอาผ้า
โอ้ เอโคนะ
เอาผ้า เอายกขึ้นมา
ฮะ
บอกจำนวนเลย
แจ้ง
เอาอาหารมาเคนก่อน รับพร ที่เจ้าจะไปทำธุระ
เอาคือบ่มีผู้ทางไกล
เพราะว่าเอาแค่นี้ก่อน บ่ต้องเปิด เอาให้พ่อผมเคนอาหารตัวนี้ ให้พ่อได้บ่ แล้วจั่งเคนอาหาร ตั้งใจรับพรเด้อ ผู้ท่านกัน บ่ค่อยสบาย มาเถิงบ่ได้ เจตนามาด้วยบุญก็ได้บุญนะ ท่านทั้งหลายทั้งมวล ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมะขันธานุภาเวนะ ปิฏกะตยานุภาเวนะ ชินะสาวกานุภาเวนะ สั
เพ เต โร คา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อันตรายา ปิวินา สันตุจเต ชะสา ชยสิทธิตานังลา ภังโส ทิ ภะกายัง สุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุฒิ ชยสวาสตวาสา จา ยุ จะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภา เว นัสตา สุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสตา สุทิภวันตุเตภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต กราบถวายผ้าป่า